นะครับนานะ ย่างปลา ปลาหน่อยปลาใหญ่ครับ สีย่างตัวใหญ่ครับ วันนี้เผาครับ สุกมาเลยนี่ สวัสดีครับเออีสานในกรุง วันนี้ก็มาพบมาพอคือเก่านะครับ หาอยู่หากิน ง่ายๆนะครับ อาจจะยากก็ได้ทางยางเขา บ่อหลังคือเก่าครับ มันไก่เขาเนาะ โอ้มีคนเอาออฟโรดเข้ามานะครับ ถนนเละหมดเลย เพิ่งจะ มันพังเละหมดเลยนะครับพระเจ้าเอา โฟวินนะออฟโรดโอ้ยบืนกันมาคักเลยว่า ถนนเละหมดเลยครับ วันนี้ก็มาบ่อหลังนะครับ เป็นวันธรรมดาวันศุกร์นะครับ อัปเดตล่าสุด ก็ พอมีนานาตกอยู่บ้านนา แต่ว่าเบิ่งเขาจะได้ลงหม้องใด สิไปแหย่เขาลงได้บ่ ไปครับ นี่ สิได้โบครับ ตามล่าหาโบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โบเข้านะครับ ถ้าใครจะมาก็มานะครับ ช่วงนี้ ซ้ำซ้ำโบเข้าเขานะ นินโบนะครับ ไซส์สองไซส์โลกว่า ไปครับลุย หมานบ่ สวัสดีครับ นะครับผม
มามา
ลงจากขั้นหนึ่งนะฟังได้
เอาใส่เลย ลงมากันนะ
เขาวะได้วะ
โอ้ยมีแต่ปลาลอย
บอกไป
นี่ดิ
ฮะ
เมียเจ้าละไปไปที่บ้านนะ
โอ้ยนี่ก็บอกไป
นี่ปลาหน่อยสักใส่เลย
หึ
เจ้าขึ้นทางคุณเลยเดินใส่หนึ่งจ้ะ พี่เอาคันนั้นหลบนะครับ
อ๋อผมฟังพี่ป่ะ
อ่า
อ๋อ
ของดีนะ
ผมมีโบเลยบ่มาโดนหรือบ่นี่
ไปเฝ้าเจ้าหกโมง
จะเศร้า นะครับ นี่เขาอยู่นี่เด้นี่ เขาอยู่หน้าทั้งหน้าเจ้าเห็นไหม นี่เลยลักลักไปนี่ไหม
เชื่อรู้กัน
อ๋อ
มัน สองกัน
เมื่อนั้นผมมาเพิ่นเอาขึ้นอยู่นี่ผมก็ได้อยู่ใส่บ่บ่ถึงโลหรอก มีใส่ใหญ่อยู่ลากขึ้นมาคืนนี่ แต่เปียกกำลังสิถือสวิงตักไข่ ซิดบัดเดียวไปอลาดเลย
ไปไหน
มันมีคนเขาบ่มื้อนี้
เห็นแต่ก็ได้เมื่อนั่นแหละ
อ๋อ
มันก็มาเนี่ย
วันผมมาอีกวันพุธ บางเทื่อก็อัน อันนี้อยู่เขาดีอยู่
นี่ว่า ครับ
กำลัง กำลังพอไอ้ นี่ มันจะตีลงไป หุ่มอย่างเดียว ใส่ปลาแดก สิใหญ่ก็บ่ใหญ่สิน้อยก็บ่น้อยสามนิ้วก็พอเอาอยู่ สองนิ้ว อ้วนตุ๊ปึ๊ อ้วนเลยครับผม ผมไม่ถ้าเอาเห็ดปลาแดกเนี่ยโอ้โหพอดีเลย
เป็นปลาแดกกับแซ่บแน่เด้อปลาน้อยเนี่ย
ได้
เลี่ยนหน่อย
ได้สองอันนั้นเลย
นะ แล้ว
เบิ่งจิล่ะ เบิ่งจิล่ะขอรอแค่ไหนเนี่ย
ผมจะทำอะไรละผมอะไร ผมมีใส่ไงเลย
ครับ
ติดตะเพียนเท่านั้นล่ะมันอีกหน่อยว่าห้ามมีมันไหน
เฮ้ย ผิดพลาดผิดแผนเลยวันนี้ ผิดแผนมันยังไงเลย บ่คือดอก
แต่ว่าวิ่งไปถึงกันไปไงนั่นน่ะ
บ่คือบ่คือ
ผมต้อง เรียนดีว่า
หืม
ต้องก็ได้ ไปหลายตัวเลย
นี่ขุนเข่าอยู่แล้วไหม อ๋อ ขุนเจ้าไม้เด็ด เข่าอยู่แล้ว มันยืนแช่น้ำเท่านั้นอ่ะ <laughs> เออ โอ้สูงไว้แล้ว ขนาดบริแช่น้ำยังพื้นขึ้น ตกปลาตากแดดไล่ หืม หืมนี่มัน บ่เขาช่วงเช้าเขาช่วงบ่ายนั่นแหละ เขาบ่เขาช่วงบ่ายก็แสดงว่าเบิดมือ โอ้ น่าสิได้งัดนะว่ามื้อนี้ วันพฤหัสน่ะมีโอ้โตงามเลย สองสามตัวโล ตีตีเสร็จ
มามาเลยนะรถเกือบล้มหัวเขาเก็บ เอาขาดันขึ้น
เออ
เกือบเป็นรถล้มยังวะ ตกหลุมในฝนตก เอ๊ะสามารถที่จะเออไปได้มา อากาศดีกันเด้
มันมีคนมานั่งอยู่นี่สองคน นั่งสองคนที่แรกเขาว่าเขาจะขึ้นน้ำ บัดนี้เห็น บาร์นี่มันว่างเนาะก็เลยขึ้นบาร์นี่ เขากัน มาฮอดก็เลยตักปลาใหญ่เขาเลย เขา มึงไผได้มันเงียบกิ๊บเลย ข่อยตีเบ็ดลงไม้แรกเขาเจ้างัดขึ้นเลยบัดนี้ ปลาก็เริ่มเข้าถึงจะค่อยมาเลยบัดนี้ วันนี้มีแต่ตัวงามมาวันวันพุธ โบโบก็เฮ็ดรุดมื้อนั้น ดึงมาจนฮอดทางหน้าแล้วบัดนี้ สิงัดลอยอย่างเดียวอะ งัดลอยเคยได้เนาะงัดลอยได้หลายแล้ว แต่ปล่อยหวานนี่ มันจะมักมาหลุดทางหน้า
ให้ลูกขยันนี่บ่มันยังผสมสามสี่โลเลยเนี่ย
มันอิ่มแล้ว วันเสาร์อาทิตย์แห้งสิอิ่มคัก กิ่งเขาไอ้ ฮะ ครับ เสาร์อาทิตย์บ่ค่อยบ่ค่อยเข้าแล้วค่อย เสาร์อาทิตย์ข้อยสิมา มาวันถ้ามาวันเสาร์ก็สิยามมื้อแลงช่วงบ่ายช่วง ช่วงยามมื้อแลงสิจั่งสิเข้า มา น้ำมือเสามาตะเด็กสิได้ อืม ปลาน้อยไปหลับ นี่ลืม